สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านวันนี้นะครับเราเล่นกับเกม Left four Dead กับน้องออมแล้วก็น้องโพนะครับอยู่กับช่อง ป๊อปปี้เด็กดอก นะฮะ หมั่นไส้หมั่นไส้
ผมเจเคครับ
อย่าลืมไปติดตามช่อง Jskwjis นะครับทุกท่าน
จำชื่อช่องไม่ได้เลยนะ
แล้วก็อย่าลืมอย่าลืมพากันไปติดแฮชแท็กเอามาลิตเติ้ลโพนี่กลับคืนมาด้วยนะครับในช่องของเขา
ไมลิตันโฟนี่เฮีย
เอาบัตเตอร์ชัยเราต้องการทวงคืนบัตเตอร์ชัย
เข้ามาเก็บของก่อนเข้ามาเก็บของอ่ะ
ไม่น่าวิ่งเข้ามาได้แล้วมั้งจุดไฟเผาไปแล้ว
Hello.
โอ้ยเดี๋ยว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 ตัวตัวนี้ไม่ใช่ละตัวนี้ไม่ใช่ละไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
ไอ้เหี้ย ไม่น่าวิ่งไม่น่าวิ่งเข้ามาได้
ค่อยๆเคลียร์ค่อยๆค่อยค่อยๆเคลียร์เชื่อค่อยๆเคลียร์ค่อยๆเคลียร์แล้วค่อยๆเคลียร์
มึงไปเอาพวกมาทำไม มึงดูบอกพอมันจะเป็นคนหลุมศพใคร
ไม่รู้ ออมขอกระทะหน่อยได้ไหม
มันดับไงวะ กูต้องไปหยิบมีดมาเชเต้อยู่ห้องนู้นอ่ะแล้วมึงให้มึงหยิบกระทะไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยสลับกันก็ได้ ความแม่นในการใช้ปืนมันมีเป็นศูนย์อะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวตัวกรีดกรีดตัวกรีด
แล้วไปยิงมันทำไม แล้วไปยิงมันทำไม
ฮะ
วิทย์
อุ้ย
แทงมา
แทงทั้งตัวกรีดไอ้เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวถอยถอยถอยกลับมาก่อนถอยกลับมาก่อนถอยกลับมาก่อน
โอ้กูโดนต่อยกูโดนต่อย กูหลบเออหลบได้
ถอยกลับมาก่อนพี่
มึงมึงมึงบักลุงกูโดนนะ
เออปล่อยมันไปก่อน
เออ ตายตายตาย
เออสวยสวย
วิผ่านไปไหนแล้วอ่ะ
ตอนนี้เปิดมาสวยเว้ย
ใช่วิบเหรอน้องกูยังไม่เห็นวิบสักตัว
ไม่รู้ บอกพอแม่งมันยิงวิบอะเมื่อกี้
ไม่รู้อ่ะเมื่อกี้
ฮิวกูก่อนฮิวกูก่อน
คำถามคือฮิวอยู่ไหนอ่ะ
ไอ้ฮิวกูไอ้สัส
มึงคนไหนล่ะ
คนนี้ไงนะมึงฮิวตัวเองทำไมแบบ
มันอยู่เพื่อนไงอะ ขี้ขวา
ไอ้เหี้ย
เอาหาจัดเอาหาจัด
เมื่อกี้กูเมื่อกี้กูเกือบเปิดฮิวจนเสร็จแล้วนะ
ไม่เห็นวิทย์ไม่เห็นวิทย์
โอ้กูยิงไม่โดนอ่ะ
ค่อยๆยิงดิ มึงเป็นลูกปืนลูกซองจริงไหมเนี่ยเฮียยิงไม่โดนอีก
ลากหัวคมคม รอบนี้นะ Smoker อย่าดึงกูอีกรอบนี้กูขอร้อง
สองเรา ต้องดูกันดีๆเว้ยตอน Smoker ดูเนี่ยกูชอบไม่เห็นเว้ยเออกูโดนชน อุ้ยอุ้ยอุ้ยล่วงเลยไอ้สัตว์
ลุงมึงไม่เห็น
ลุงลุงลุง
น้องอย่าล้มกันเยอะคนไหนวะคนไหนอะที่นี่
มึงก็ตกภูเขา
ไหนเอ้ยกูจะ
มึงไอ้เหี้ยกูโดนโคตรดวงซวยอ่ะคือคือไม่เป็นเนินพอดีใช่ปะแล้วมันแล้วมันแล้วมันกระแทกเพื่อนเว้ยแล้วมันชนกูกระเด็นเว้ย กูตกเขาเลยไอ้เหี้ย
เจริญพร
ตายหมดเลยใจ
โดนใครตีอยู่เนี่ยไหนคนไหนอยู่ตรงไหน
อยู่เนี่ยนอนนอนอยู่
<laughs> นอนนอนอยู่
ตาย
แล้วทำไมมันอะไรมาอีก นี่มันนึงบ้าอะไรกันเนี่ย
ลุงตายอ่ะกูไม่เห็นศพลุง
มึงกูโดนคือกูเลือดเต็มเลยนะเว้ยแต่กูโดนล้มทีเดียวเนี่ยกูเลือดเหลือแค่เนี้ย
แล้วจะไปกันยังไงรอดอ่ะ
ไอ้โฟร์คิวอะไอ้เนี่ยโฟร์ไม่คือคือช็อตนั้นน่ะกูไม่ได้โดนมันกระแทกด้วยนะไม่ได้โดนแบบจับแล้วฟาดพื้นด้วยนะกูโดนแบบชนกระเด็นเฉยๆอะแต่มันมุมดีเกินเนี่ยมุมมันแบบเนินไงกูโดนชนตกเนินอะแล้วกูล้มปุ๊บกูร่วงเลยอะ
ออมเราไม่น่าไปกันรอดอ่ะ มีบอกพอเป็นแท้งอยู่เว้ย
ไม่เว้ยเรายังมี เรายังมีความหวัง
โอ้ยอะไรเนี่ย
กูเลือดน้อยนำหน้าทำไมวะไอ้สัส
อ๋อกูรู้แล้วคนคนที่ถือ
อุ้ยเชี่ยระเบิด เอ้า
วิบ
พอตายอะไร
ฮะ
วิบ วิบวิบ
เออเออเออกู panic กู panic กู panic
โอ้ยเยอะดิไอ้พี่มาเลย วิ่งวิ่งวิ่งผ่ากองไฟมันตบบอกเปาตายทหารอีกตัว
โอ้ย
เนี่ยแล้วก็ปล่อย แล้วก็ปล่อยกูไว้คนเดียว
ออม ออมสินคุณแค่เดินออกไปข้างนอกแล้วคุณจะได้พบกับสวรรค์ที่แท้จริง
แค่แค่มึงเดินไปเพื่อนแค่มึงเดินไป
Just do it
มึงมึงมันมาแล้วเยี่ยมันมาแล้ว
ไอ้เหี้ยแต่กู เป็นไอ้เหี้ย ไอ้กูยอมตายก็ได้กูยอมตายก็ได้ไอ้เหี้ยอันนี้มาแล้วมาแล้ว
<laughs> ในกระทะผมครับผมขอกระทะ เอาเฮ้ย ถ้าเราถ้าเราออกไปล่อซอมบี้แล้วกลับเข้ามาใน safe house ล่ะ น่าสนใจไหม
มันก็จะเกิดใหม่เรื่อยๆไอ้เหี้ย
ไม่ไม่กลับมาแล้วก็รอเคลียร์ให้มันหมดก่อนอ่ะแล้วก็ค่อยออกไปอีกรอบอ่ะ
โอ้ยเดี๋ยวประตูก็พังไอ้ประตูไม่ใช่
แต่
นะเว้ย
ก็
มันพังไม่ได้ประตู safe house แต่ว่าแต่ว่าไอ้อันนั้นอ่ะเขาเรียกว่า มันต้อง มันก็อยู่แค่นี้ไอ้เหี้ยตอนแรกมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรเท่าไหร่หรอก แต่มันก็เดินฝ่าๆไปซอมบี้ไม่มาได้เหยียบไอ้เหี้ยตอนตอนเริ่ม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เก็บของ
แล้วโฟไปไหนแล้วโฟไปไหน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว jockey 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 chicken jockey ลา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 วาเช็คเช็คเช็ค chicken สตีฟลาวา chicken
ไอ้พวกมึง กูเอาเครื่องชุบมาแล้วพวกมึงตายแล้ว
มามามี
กูว่าคนถืออะตายคนแรก
มีอันนี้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 มีระเบิดไฟมาน้องมามาเข้ามาให้หมด อุ้ยอะไรอะทำไมมัน
มีการถือเครื่องชูด้วยมึง
ทำไมมันมีรถลอยมาวะเมื่อกี้
แทงไง
โอ้ย
โอ้มันตบกู โอเคเราที่ลอยได้นะครับ
โอ้ไม่
กูลอยได้
อยากเห็นคนไทยบินได้
เกือบแตก
เรียบร้อยมันตาย
เดี๋ยวกูฮิวก่อนน้ำนึงใจเย็น กูฮิวก่อนนะใจเย็น
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวมาเคลียร์ก่อนก็ได้ โอ้พี่
เฮ้ยมึงปาไฟแล้วปาทำไม
ดีนะครับผมกลับมาถอยทัน
แล้วกูอยู่ด้านนอกคนเดียว
ใช่แล้ว
นั่นกูโดนอะไรเหี้ย ตายแน่เลย
<laughs> เอาก็ออกไปไม่ได้กูติดไฟ
แล้วกูโดนกูโดนทุบเสร็จกูโดนจับต่อ
<laughs>
เชนซีซี
แผลด้วยเป็นไหน
ทำไมเนี่ยไม่ออกรองเท้ากันซีซีแล้วทำไมมันมันปีนอากาศได้อ่ะ
แทงรอบ
กูก็งงเหมือนกัน
ไม่ใช่
<laughs>
ครับ
ทำไมมันปีนอากาศได้วะเกิดอะไรขึ้น
ให้กูตายเลยไม่พอจะได้แบบชุบใหม่ปุ๊บเลือดเต็มเลยไหม
อย่าพึ่ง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 
ใช่หรอ
ออมก่อนตายอะไปไปออมไปเป็นแทงให้ก่อนมึงไปเดินหน้าแล้วมึงก็ผลักซอมบี้พวกกูยิงอ่ะมันจะได้ยิงแม่น
ใช่หรอไม่ใช่ ไม่ชุบก็เลือดเลือดเท่าเดิมเนี่ย
เลือดเต็มเลย หรือเปล่าวะไม่แน่ใจ
ๆน่าจะเต็ม
อาจจะไม่เต็มก็ได้
น่าจะเต็มนะถ้าจำไม่ผิด
มันจะแบบเลือดแดงๆอ่ะ
ใครก็ได้มาเก็บระเบิดหน่อยดิ
มึงมึงเห็นอะไรข้างหน้าไหม อ้าว Boomer นี่วะ
ไม่เต็มเลย
เดี๋ยวอยู่ไหน
ไปช่วยด้านบนก่อน
ในบน อ้าวหัวยิงเพื่อน
โอ้ไฟ
โอ้กูโดน
โอ้มึงไปทำเหี้ยอะไรในกองไฟ
<laughs>
โอ้โหกูต้องเดินฝ่ากองไฟเข้าไปหามึงเนี่ย
หลวงปู่เข็ม
กูง่วงแล้ว
มึงเป็นหลวงปู่เข็มกันเหรอวะเดินเข้าไปในกองไฟเนี่ยก้าวแรกไม่เป็นไรนะฮะ
มึงไป
โอ้กูโดนลิ้นดึงไอ้เหี้ย
กูก็โดนโดนหมดโดนหมดทุกราย โอ้มึงดูเลือดแต่ละตัว โมยิงกูดิยิงกูแล้วชุบกูเลย
Weapons here!
เอื้อเอื้อ ไม่ตายเอื้อเอื้อ ยิงให้ตายยิงให้ตายเดี๋ยวฉันยิงเหี้ยบอลบอลไอ้จานบอลบอลมันชุบ
ก็ลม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 
ไอ้กูวิ่งขึ้นมา
ก็
ไอ้ไปกูไปกูไปกูตายไปกูตายเออ
Better, you know.
ต้องกูแล้ว เราชมดูเราชมดู
ไม่ดิ จริงๆ จริงๆมึงควรให้กูตายแล้วชุบกูนะเพราะว่ากูอ่ะใช้อาวุธระยะใกล้กูจะได้เข้าไปชาร์จ
เออห้าสิบ เอาปืนกูหาย เอาอยู่นี่
เออชุบนั่นแหละเพราะมันปกติมันเป็นคนรอดคนสุดท้ายตลอดอ่ะ
A few moments later.
เคเค เชีย Charger
ใช่วิทย์ไหมวะเหมือนได้ยินเสียงวิ่งวิ่งอ่ะ
เฮีย Charger ชาร์จกูมันชาร์จกูมันชาร์จกู
โอ้กูล้มกูล้มโอ้กูล้ม เดี๋ยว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 ระเบิดระเบิดอยู่นะกู
โอเค โอ้เชีย
เฮ้ ทำไมทำไม
ไม่ได้ละสิ
ไปไปที่บ้านไปที่บ้าน
ใช่เสียง เดี๋ยวเดี๋ยวระวังวิทย์วิทย์อยู่ข้างหน้าวิทย์อยู่ข้างหน้า
ไอ้กูโดนกูโดน กูโดน
วิทย์อยู่ข้างหน้าระวังอย่าไปยิงมันนะวิทย์อ่ะ
นั่นน่ะกูเลย
Okay, you're gonna be okay.
ว่าร่วง
I can get you back up.
โอ้โหก็เรื่อง
อย่าไปยิงวิทย์นะทุกคนวิทย์อยู่ข้างหน้าได้ยินเสียงกูปะวิทย์อยู่ข้างหน้าไอ้อ้อมวิทย์
That's it for you.
โอ้ยชีวิตมันน่าน่าสงสารนี่ไงกูเห็นแล้วกูเห็นเป็นตัวอะไรเหี้ย
เมื่อกี้อ่ะมึงเดินปาดมันไปนะเมื่อกี้
เขาเรียกว่าใจต้องนิ่ง นี่ไงยาสี่อันนี่
โอ้ โอ้มียาแล้วโอ้โอ้ขอบคุณพระเจ้า
จะเชื่อ
หยุดทำ เออเป็นตัวละครในอันนี้ดิ ในหนังฝรั่ง
ให้กูไปยิงมันไหมล่ะ
ไปกันต่อ ตามมามา
พระเจ้าจอห์นนี่คือใครวะ
ไม่รู้
กูไม่รู้ เรียกอะไรไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอไปเอาปืน
ไอ้เรื่องเราเป็นอะไรอะ
งึงงึงงักงักมันเป็นงึงงึงงักงัก งึงงึงงักงักมันเป็นงึง
ลงมา นี่ไงขึ้นขึ้นได้สักที
ไหน อะไรของมึง
ไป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 ปลุกมันขึ้นมาเดี๋ยวกูแคมป์บนนี้เอง
กูเรียกอะไรนะ
จงตื่น
วิ่ง
เห็นวิทย์ปะกูควรยิงมันไหม
ไม่ต้องปล่อยมันนอนงั้นแหละ
พอพอเราแคมป์บนนี้แหละแคมป์บนนี้แหละแคมป์บนนี้แหละ
วิ่งมา
อีกตัวนี้ขึ้น อีกตัวนี้ขึ้นอีกตัวนี้ขึ้นมา
อิตามิโยอ้อ เอากระทะไม่กระทะฟาด
มีไฟมีระเบิดมีอะไรไหม มีระเบิดมีอะไรไหม
เดี๋ยวกูดูทางขึ้นเองกูดูทางขึ้นเอง
มันก็ขึ้นได้ทุกทางไอ้เหี้ย
ไม่ไม่ถ้ามันถ้ามันจะไต่ขึ้นมา
มึงมาทุกเหี้ย
ช่วยด้วย help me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  please bro help me ออมไอออม
ไหน กูอยู่ไหน โอเคของกูเจอแล้ว
พวกมึงไปไหนกันเนี่ยพวกมึงยังอยู่อยู่เลยไม่
อยู่ข้างบนรถเนี่ยอยู่บนรถเนี่ย
ลงคุยมาแล้ว
โอ้กูนึกว่าเพื่อนเป็นซอมบี้
ผลักผลักไปก็ ถ้าเกิดมาเยอะก็ผลักผลักมันลงไป
เฮ้ยกูโดนดึง โดนดึงในเขาโดนดึงบนเขาด้านหลัง ปอหลังปอหลังมาไอ้สัส
ไหนไหน ไหน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชักกระสุนอยู่แป๊บ
เลย
ชักกระสุนอยู่
ไอ้สัส
ชักกระสุนอยู่
ต้องให้บอทมาช่วยกูไอ้เหี้ยคนช่วยไม่ได้
กูยิงโดนอยู่นะเว้ย
ไอ้เหี้ย
พอพอมึงดูมึงดูหน้า
ไปขึ้นบันไดขึ้นบันไดขึ้นสะพานขึ้นสะพานขึ้นสะพานไป
พอพอมึงดูหน้ากูดูหลังพอ
ต้องขึ้นสะพานแล้วน้อง
การ
ฮะ
ขึ้นต้องขึ้นสะพานน้อง
เอาเอาค่ายมันหมดหมดก่อน
ขึ้นสะพาน มันจะหมดแต่น้อง
หมดหมด พอหลังพอหลัง
บอกมาทั่วมัน
พอมึงดูหน้ากูดูหลัง
มาแล้ว
เหี้ยโคตรอันนี้โคตรเอาชีวิตรอดอะ
โคตรมันอะตอนเนี้ยมันจัด
อะไรห้องแต่
เออ Charger Charger
มันกว่านี้ไม่มีแล้ว กระสุนหมดไอ้เหี้ยมันกว่านี้ไม่มีแล้ว
กระสุนหมด อาวุธระยะใกล้อย่างเดียว
หลังตัวเองด้วย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ผลัก เออถ้ากระสุนหมดก็ผลักผลัก
มันจะหมดเหรอน้องมันมาเรื่อยๆด้วย
เอาดี
มันสะท้อนเรื่อยๆเราต้องขึ้นไป
งั้นก็ไปเลยอะ
โอ้ยก่อนหลังกู
เอ้ยแล้วกูลืมพันยา
ตายกูเป็นเหี้ยอะไร มียา เสียไม่ทัน
ไอหาวิทย์เกิดใครยิงมันวะ
วิทย์มันลุกไว้ไง
ไม่รู้ลงมาแม่งลุกเลย ออมไปเอายาจากศพกูได้นะออม
โอ้ยโดนโดนไอ้สัตว์โดนโดนกูโดนโดน นี่ตัวพลิกเกมมากเลยอะ
ฮะ
คนจีนทำอะไรอ่ะ
มันจะเล่นกูเหี้ยมันระเบิดกูยิงกูเมื่อกี้นี้
มึงทำไมมันยิงอะไรกัน
คนจีนเอาคนจีนหรือคนไทยดิยิงกูดิ
แล้วบอกแล้วบอกพอแล้วบอกพอยิงโมทำไม
ผสมโรงครับผสมโรง
กูตาย
เฮ้ยจ็อกกี้
จอนะตาย
ในเกมนี้เหมือนว่าถ้ามึงล้มแล้วมึงจะล้มสูงสุดได้แค่สองรอบแล้วพอครั้งที่สามถ้ามึงล้มอีกมึงจะเดี้ยงเลย
มึงพร้อมรีหรือยัง
อ๋อ จริงเหรอ กูลองยิงมันดู
ทำไมจับด้วย
<laughs> มึงเทสนะ
ไอ้กูว่าเราปรับเรา กูว่ากูว่าเราอ่ะอันนั้นแน่เลย เออว่ะนี่ไงโหมดการเล่นมันเปลี่ยนมันเป็นยากมากเลยแบบ
ไอ้แม่ง
ปรับนี้ กด เอฟ หนึ่ง
ใครใครปรับ
โหมดปรับโหมดปรับโหมดความยาก
เอฟหนึ่ง
กูว่าทำไมไฟแม่งแรงมากเลยไงแล้วแบบเมื่อกี้ช็อตที่ยิงกันอ่ะตอนแรกมันยิงเบาๆเว้ยแต่ดอกเนี่ยพอแม่งยิงทีเลือดให้ขายเป็นข้อ
เอาอีกแล้วอีก คนโทษ
เออเอาไป
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมึงกูว่าแล้วทำไมแบบโดนซอมบี้สะกิดทีนึงมันแรงมากเลยอ่ะ ดอกนั้นคือโดนโดนซอมบี้ตีอ่ะดอกเดียวอ่ะจากเลือดเก้าสิบไปห้าแล้วเนี่ย
มึง มันลุกยิงมึงอ๋อมึงดู
ไอ้คนจีนมันยิงกู
โอ้โอ้โอ้ดูเลือดต่อดิ คนจีนมันเล่นแล้วคนจีนมันดีว่าเลย
กู กูสาชุบ กูสาชุบมัน
ไปมันตายไป อ้าว ยิงมึงด้วยอ่ะ ยิงมึงอ่ะ
อ่า
โอ้ย เอายิงกูอีก
เออ เออมึงปรับเป็นเป็นปกติยัง
ปรับแล้วพวกมึงโหวตกันแล้วแต่ว่าต้องจบตานี้ก่อน
不要互相残杀了呀！
เฮ้ยคนจีนพิมพ์แล้ววะ
ไหน ดูยังไงเขาพิมพ์ยังไง
อะไรอ่ะ เมื่อกี้เมื่อกี้มันมีรูปเสียงของคนจีนมันขึ้นอ่ะ